ยกที่สี่อ่าเป็นยกของเขาแล้วครับเจ้าหลักหายยกนี้อ่าเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหาครับ อ่า ผู้กองสวัสดิ์ว่าไงทำไว้แทง อ่า ทำไว้ทำไว้แทงยังไงอ่าโดนหมัดซ้ายของหลักหายทีนึง ขวาเตะซ้าย อ่า แทงอ่าหลักหายเตะซ้าย หลักหายเตะซ้ายอ่า เริ่มหายใจ แตกแล้วครับยกนี้ ลุกหนักแล้วครับเจ้าหลักหาย อ้าวลุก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  ลุกลุกอ้าวลุกแล้วอ้าวกี่โคกี่โคกแล้วเอา กรรมการนับเลยครับลุกช้า มือเลี้ยงอย่าเคาะอย่าทุบเวทีอย่าเคาะนะครับ รักษามารยาทนิดนึงนะครับ ลุกก่อนนะครับ อ้าว อ่ายุติแล้วครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับ มอบทุนการศึกษาให้แก่เจ้าหลักหายบูร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้โห สนุกมาก โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
เป็นลมครับเป็นลมเป็นลม
จากส่วนสูงนะครับกับคนที่มีส่วนสูงที่ต่ำกว่าพอประมาณนะ ดูนะขอเสียงกองเชียร์ให้สองสองทั้งสองคนหน่อยครับ
นี่แหละครับบทสรุปบท
โอ้โหหน่อยแพทย์เลยครับ
บทสรุปบนผืนผ้าใบครับ สดจะบนเก๋าหรือเก๋าจะไม่สุดครับเห็นกับตานะครับตรงนี้ โอ้โหขอเสียงปรบมือกับนักมวยสองคนด้วยครับสุดยอดเลย
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
คู่เอกวันนี้
อ่า หลังเวทีเขาบอกว่าสูงยาวเข่าดีได้เปรียบผมบอกว่าหลักหายแต่ไม่หยุดนะ อ่า